แอดอาร์ตสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม Shooter ไอ โอ War Survivor ครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นแนว Roguelike Shooter นะ มุมมองเป็นแบบด้านบนครับผม งานภาพเนี่ยเป็นแนวพิกเซล พร้อมรบมานานแล้ว โอเค งั้นเราไปดูกันว่าตัวเกมมีระบบอะไรบ้างครับ เราจะเข้าเกมครับ แล้วก็จะเจอหน้าจออยู่ประมาณนี้ครับผม ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมี ยู ไอ ค่อนข้างที่จะดูสวยงาม แล้วก็ออกแนวย้อนยุคนิดนึงเนอะโอเค งั้นเรามาดูระบบแรกเลยคือการตั้งค่าของเกมมุมขวามือบนครับ ตั้งค่าของเกมนี้ก็จะมีการปิดเปิดเสียงเนอะแล้วก็จะมีการสั่น แล้วก็หน้าจอเขย่าเนอะแล้วก็จะมีการปรับปุ่มเป็นแบบปุ่มใหญ่หรือปุ่มเล็ก แล้วก็จอยสติ๊กเป็นแบบอ่า opacity เนอะก็คือเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไร เพิ่มความเข้มของจอของจอยสติ๊กนะครับ เราอาจจะปรับให้สุดไม่ให้เห็นเลยก็ได้ครับผมเนาะ สำหรับเกมนี้ก็มีภาษาไทยด้วยนะครับผมถึงจะแปลออกเพี้ยนๆนิดนึงแต่ก็ใช้ได้ครับผมแล้วแต่ความชอบเลยนะ โอเคสำหรับการตั้งค่าเกมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายระบบต่างๆของตัวหน้าจอที่เราเห็นนะ ตัวด่านเนี่ยก็จะแบ่งเป็นฉากๆครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ใน chapter สามแล้ว มีฉากหนึ่งฉากสองแล้วก็ฉากสามเนาะ แล้วก็จะมีพวกข้อมูลต่างๆนะ ก็คือจะเป็นพวกอีเวนต์ถ้ามี แจ้งเตือนที่เป็นตัวสีแดงเนี่ยก็เข้ามาได้เลย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นระบบเหมือนอ่า idle ครับที่จะมีฟาร์มทรัพยากรให้อัตโนมัติเนาะ แล้วก็จะมี spin ครับ ก็ spin ฟรีก็จะได้ของฟรีเนาะสำหรับระบบหน้าจอภาพรวมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันครับ ผมจะลองเล่น chapter สองให้ดูนะ กดที่ Play ได้เลยครับ จะใช้พลังงานในการเล่นคือห้าเนาะ พลังงานเริ่มต้นตอนนี้เราจะมียี่สิบหกครับผม วิธีการเล่นครับ สังเกตได้ง่ายก็คือจะมีการปุ่มปุ่มทิศทางนะ ซึ่งเราชี้ก็จะเห็นขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลังได้เลยครับผม อ่า แล้วก็จะมีหลอดสีฟ้าเนี่ยก็คือหลอดป้องกันครับหรือเกราะเราเนาะ แล้วก็จะมีหลอดสีเขียวคือเลือดครับ ถ้าเลือดเนี่ยลดไปแล้วแล้วไม่มี buff เนี่ยก็จะไม่เพิ่มนะครับ แต่เกราะเนี่ยสักพักก็จะเพิ่มอัตโนมัติ แล้วก็จะมี buff ให้สาม buff นะ ซึ่งจริงๆใส่เพิ่มได้มากกว่านี้ครับ แล้วก็จะมีช่วยตัวละครหรือว่ากำจัดหรือว่าปักธงก็คือ checkpoint นะที่จะเป็นเอา airdrop โอเคงั้นเดี๋ยวลองเล่นให้ดูครับผม นะหลังจากเราเก็บ อี เอ็กซ์ พี ถึงครับเลเวลเรา up เนี่ยเราก็จะได้เลือก buff ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ผมอาจจะเลือก buff เป็น เป็น chain แล้วกันครับ ตีต่อๆเนาะ เราสามารถทำลาย object ต่างๆ หรือว่าพื้นที่ต่างๆเนี่ยได้เลยครับ ก็จะเจอ monster ระดับสูงกับ monster ระดับอ่อนครับระดับสูงก็จะตีทีเดียวไม่ตายครับ ก็ตีไปเรื่อยๆ แล้วก็หลบ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นลูกระเบิดนะที่เขาปามา แล้วก็หลบให้ได้ครับ แล้วก็เก็บ อี เอ็กซ์ พี จากการทำลายพื้นที่ของศัตรูเนาะ ทำลายเต็นท์ทำลายก็ได้ อี พี ครับ พูดง่ายๆเราเจออะไรที่ทำลายได้ก็จัดให้หมดครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอัพที่เป็นร้าน shop ครับ เวลาเข้าไปเนี่ยก็จะมีให้เลือกครับ โดยการดูโฆษณานะก็จะได้ buff นั้นๆฟรี หรือว่าใช้ตัวเหรียญทองเนี่ยเพื่อจะเรียกว่าอะไรดีแท็กเนาะในการแลกไอเทมต่างๆได้ครับผม ก็แลกออกมาเพื่ออัปเกรดต่างๆเนาะ เก็บไว้เป็นทรัพยากรในการอัปเกรดนะครับ โอเค แล้วก็ผ่าน ทำลายฐานก่อนป้อมเนาะ อ่ะ นี่ก็คือ checkpoint แรกครับ เราก็จะได้ airdrop จากเครื่องบินครับผม สมมุติถ้าตัวละครเราพลาดตายมาก็คือเกราะหมดเลือดหมดนะ แล้วก็สามารถชุบชีวิตโดยการใช้เงิน ห้าสิบ หรือดูโฆษณาเพื่อชุบชีวิตได้ครับ หรือว่ากดกลับเลยก็ได้ สำหรับ buff เนี่ยที่เป็นแบบแนว roguelike จะมี buff นะ เราสามารถเลือกทั้งหมดได้โดยกด get all นะ ซึ่งจะเป็นการดูโฆษณา อันนี้แล้วแต่ความชอบครับผม แต่ว่าจริงๆผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ครับ เพราะว่าด่านแรกๆอาจจะยังไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ ก็ช่วยตัวประกันเหมือนเกมเกมหนึ่งครับผมที่คุ้นเคย น่าจะได้แรงบันดาลใจมาครับ อ่า ในเรื่องเป็นระเบิดนะครับ ต้องอย่าเดินไปเหยียบเนาะ เพราะว่าเสียเลือดค่อนข้างเยอะเลยครับ โอเค ได้บัฟแล้ว กด อันนี้ก็จะเป็นพวกทรัพยากรในการอัปเกรดครับ แล้วก็กดดูโฆษณาเพื่อรับคูณสองได้นะครับ อย่างที่บอกคือเกมนี้ก็จะเน้นการดูโฆษณาเพื่อรับบัฟรับอะไรคูณสองเนาะ ทำลาย ทุกอย่างที่สามารถทำลายได้ครับ เพื่อเก็บ อี เอ็กซ์ พี เนาะ โอ้ โอเคครับ checkpoint สองแล้ว เราไปส่งตัวประกันก่อน ไปปาระเบิด โอเคครับ อืม โจมตีเป็นทิศทางดีกว่าครับ นี่ครับผม ซึ่งฉากเนี่ยก็จะแบ่งเป็นฉากๆนะครับ มีสามฉากด้านบนนะสำหรับด่านนี้ แล้วก็ดูได้ครับผม อ่า นี่คือฉากที่สองแล้ว ก็จะมีการช่วยตัวละครเหมือนเดิมครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมอาจจะ skip ไปที่บอสเลยนะครับผม ตัวบอสเนี่ยครับก็จะมีหลายๆ phase นะ ซึ่ง skill หรือว่าการโจมตีของบอสเนี่ยก็จะไม่ได้ซ้ำๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ มันก็เลยทำให้เกมค่อนข้างสนุกครับผม ไม่ได้มีการโจมตีที่ซ้ำซากนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับ อุ้ย เกาะแตกนะฮะ ไม่ยอมตุย โอเคครับ แล้วก็จะได้เงินเนาะ จากการผ่านด่านหรือว่ากำจัดบอสได้ครับผม แต่ อี พี แล้วก็จะได้ของ เราสามารถกดดูโฆษณาครับ เพื่อรับของเป็นคูณสองเนาะ แล้วกดกลับบ้าน อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พอเราเก็บปักธงจุดแล้วก็เก็บตัวละครช่วยเหลือเนาะ สำหรับระบบการเล่นต่อสู้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม งั้นเรามาดูระบบด้านล่างที่เหลือครับผม สำหรับตรงนี้ยังไม่เปิดนะ ณ ปัจจุบันครับผมก็จะมีตัวนี้เลยก็คือร้านค้าครับ ก็จะมีการจ่ายเทมหรือซื้อของต่างๆ ก็ซื้อจากตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็จะได้ระดับของ Common ถึง Great เนาะ ที่เป็นตัวชาม ส่วนนี้ก็จะได้ตั้งแต่ Great จนถึง Epic ครับผม ก็ลองเปิดดู แอนิเมชันก็จะเป็นสั้นๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็จะได้ skill ใหม่เนาะ แล้วก็ดูครับว่า skill เนี่ยเป็น skill อะไรเนาะ ส่วนช่อง Big Sale Daily Promotion เนี่ยก็เป็นอุดหนุนของผู้ผลิตครับผม ผู้สร้างเกมนะ แล้วก็สามารถอุดหนุนเขาได้ครับผม อันนี้ก็จะไม่มีอะไร ก็คือดูโฆษณาเพื่อรับของฟรีได้นะครับ สำหรับตัว charm ก็คืออุปกรณ์ในการสวมใส่หรือ buff ที่เรามีอยู่ครับ เราสามารถเอา skill ต่างๆเนี่ยที่ได้มาเนี่ยใส่ไปได้ครับ ซึ่งก็จะมีเลเวลการใส่ตอนนี้ ณ ตอนนี้ตัวละครผมเปิดอยู่ที่สามช่องนะ เลเวลห้าเปิดอีกสี่ เลเวลสิบเปิดอีกห้า เลเวลสิบห้าก็คือเปิดหกพูดง่ายเราจะให้ตัวละครเราเก่งเนี่ย เราต้องอัพตัวฮีโร่ตัวนี้ให้เลเวลสิบห้าครับ เราจะใส่ได้หก buff ก็ค่อนข้างที่จะโกงครับผม จริงๆระบบตัวเกมก็ยังเหมือนมี อาร์ พี จี นะ ซึ่งตัว buff เนี่ยจะทำอะไรได้บ้างก็คือหนึ่งเลย ก็จะมีเพิ่ม status อะไรบ้างครับ Attack Thunder อ่า Thunder Damage เนอะเห็นไหมครับ เป็นแบบ อ่า ยิงเส้นตรงนะ แล้วก็มีเป็นแบบ เพิ่มความสามารถคือระดับถ้าเป็นสีเขียวนี้ฟ้าขนาดนี้ม่วงนี้ทองนี้สีแดงขนาดนี้ครับ ก็จะมีเหมือนระดับความสามารถเพิ่มไป สามารถกดอัปเกรดโดยการอัปเกรดตัวนี้ก็ได้ครับ หรืออันนี้คลิกก็คือถอดออกเนาะ อันนี้คืออัปเกรด max ก็คืออัปเกรดทั้งหมดเท่ากับที่ทรัพยากรเรามีเนาะ ก็กดตรงนี้ไปเลยถ้ามันดีนะครับ วิธีถอดก็ค่อนข้างง่ายครับ ก็กด unequipment นะ ก็ถอดได้เลยนะ ก็ใส่ equip อ่า อันนี้ก็คือระบบของตัวของนะ ใช่ ก็คือเครื่องประดับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ จะเรียกว่าเป็น achievement ที่เราเคยทำได้ครับ สมมุติเราเคยเลือกบัฟพวกนี้มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเราเคยเลือกสูงสุดถึงหนึ่งดาวสามดาวอะไรครับ ซึ่งก็จะมีบอกอยู่นะครับ ความสามารถตอนเลือกหนึ่งดาวเท่าไหร่ ความสามารถตอนเลือกสามดาวเท่าไหร่ แล้วก็จะเป็นเหมือน achievement ที่ที่เก็บนะครับ ถ้าเราเก็บได้แปดอันได้สอง ถ้าสิบหก ยี่สิบห้าเนี่ย พูดง่ายๆก็คือยิ่งเราเคยใช้บัฟอะไรเยอะ แล้วช่องนั้นครบ เราก็จะได้บัฟพิเศษตรงนี้ครับ พูดง่ายๆ ตอนที่เราเล่นในเกมต่อสู้เนี่ย เราก็เลือกบัฟให้หลากหลายครับ ลองเลือกหลายๆบัฟเพื่อเก็บ achievement ตรงนี้นะ จะได้เพิ่ม status เนาะ สำหรับระบบของตัว charm ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ จริงๆจะมีแลบเป็นการ merge ด้วยเนอะแต่ว่าอันนี้ก็คือ merge skill แหละครับผม merge skill buff ที่ได้มาพวกนี้ แต่ตอนนี้ของผมยังไม่เปิดเนาะ ยังกด quick merge ไม่ได้ เพราะว่า skill ทุกอย่างยังยังล็อกอยู่นะ โอเค ส่วนแคมเปญก็คือหน้าผู้เล่นครับผม ก็คือเลือกด่าน อย่างแรกตอนแรกที่ผมบอกไปนะ สำหรับฮีโร่เนี่ยก็คือตัวละครหลักของเราครับ ซึ่งตัวละครก็จะมีค่อนข้างหลายตัวละคร ตัวละครเนี่ยจะมีความสามารถ skill โบนัสที่แตกต่างกันเห็นไหมครับ Attack Boost Hard เนี่ยครับ อ่า Diagonal Shot ตียิงเป็นแฉกลักเนาะ Cooldown ลด cooldown ครับ Reduction Multi Shot ยิงหลายที จริงๆ รูป skill ก็บอกครับผม อ่า Chain Shot ก็คือตีต่อเนื่องครับ โดนตัวข้างๆด้วยเนาะ อันนี้ก็คือตีทะลุ ซึ่งตัวละครก็จะมี unlock โดยการหาเสกหาเนี่ยครับก็จะมีวิธีเนาะ ตัวละครแรกของเราก็คือ Maverick มันต้องเป็นนักบินหรือเปล่า แล้วก็มีการอัปเกรดโดยใช้ทรัพยากรที่เป็นลูกสีทองๆนะ สำหรับตัวละครก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็คือจะระบบทั้งหมดของตัวเกมครับผม Shooter ไอ โอ เนาะ War Survivor ครับ งั้นเรามา recap ตัวเกมของ Shooter ไอ โอ War Survivor ครับ ตัวเกมเป็นแนว roguelite มุมมองด้านบนแบบที่ผมบอกนะ ผมคิดว่าตัวเกมเนี่ยมีกราฟิกที่ค่อนข้างใช้ได้ครับผม อาจจะดูย้อนยุคไปหน่อย แต่สำหรับคนที่ชอบเล่นแนว roguelite น่าจะชอบเกมนี้ได้ไม่ยากครับ เล่นเพลินๆ แล้วก็ยังไงตรงนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไปให้ครับ เพราะว่าตอนนี้เปิดทั้ง iOS และก็ Android นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ